ว่ามึงไปไสมา
ไปสามยอด
เดี๋ยวมึงไปกับไผแน่
โอ้หลายอยู่
ไล่ซื้อมาไหม
อัน โอ้ยจำชื่อบ่ได้ว่ามันหลายโพด
ซื้อขึ้นฮอดบ่เกาะ
ฮอดแล้วสุดเลยเหรอ
นั่นเป็นได้เกาะ
โอ้ ดีกว่าเก่าอีกครั้งบ่คือขี้ตมปีที่แล้วว่ะ
แม่นแต่
แม่น
เฮาบ่ได้ไปปีที่แล้วเด้ เฮาไป4 เดือนคืนหลังเด้
เออน่ะสิแม่นล่ะเออ เฮ้ยอ้ายผมว่ามันขาดอีหยังจากยางวะ
อ่านหยังอยู่นี่
40ดีกรีเด้
มึงสิไปหามาได้ไสเงินก็บ่มีนะ
เออเดี๋ยวผมพาไปหาไปลุก
มึงพากูมาหยังนี่ท้องหน้านี่คือบ่พากูไปหาค่ะ
ถ้าเบิ่งหมองนี่หมองดี
เดี๋ยวไปไปไป
นี่
นี่ดิ
เออ
ของดี บุ้ยแก้วเป็นไปกับเงิน
ไป งาง
เนี่ย เฮ้ยบางแล้วนะ
เฮ้ย ยิงมันยิงมันยิงมัน กูได้โทรมาว่ะโอ้ กูเล่นเกมอยู่ ยังว่า ฮัลโหล
ฮัลโหลบางเป็นไดเป็นไดทางพูนลิ้นบ่
ทางนี้บ่เรียนทางฝุ่นฝนตกเตี่ย
บ่ลิ้นเหรอ <laughs>